รีวิวเงินลาวนะครับผมเป็นแบงค์ลาวเงินกีบนะครับซึ่งจะมีกี่แบงค์อย่างไรที่เรามีณปัจจุบันนะครับผมโดยกระผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel นะครับรวมถึงอัตราการแลกเงินที่ผมมาเที่ยวสปป.ลาวนะครับวันที่ 13 กรกฎาคม 65 จะมีอะไรบ้างแบงค์ไหนบ้างเราไปชมพร้อมกันเลยครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมอยู่กับผมใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ครับคลิปนี้เรามารีวิวดูแบงค์ลาวกันนะครับผมว่าเงินกีบนั้นมีอะไรบ้างนะครับผมซึ่งวันที่ผมแลกเงินนะครับผมแลกอยู่ที่ rate นะครับ1 บาทได้อยู่ที่ 464.7 กีบนะครับผม1 บาทได้อยู่ที่ 464.7 กีบแล้วก็จำนวนเงินที่ผมแลกก็คือ 6,000 บาทนะครับได้อยู่ที่ 2,788,200 กีบนะครับ 6,000 บาทแลกได้ประมาณ2 ล้าน 7นะครับผมซึ่งได้มานะครับท่านผู้ชมก็จะมีแบงค์ประมาณนี้ครับแบงค์เล็กสุดที่ผมได้มาก็คือแบงค์500 กีบนะครับผมแบงค์500 กีบก็เป็นประมาณนี้นะครับนี่คือ500นะครับนี่ด้านหลังของเขานะครับนี่คือ500แบงค์ต่อมานะครับก็คือแบงค์ 1,000 กีบนะครับผมนี่นะครับเป็นด้านหน้าเขา 1,000 กีบแล้วก็นี่ก็เป็นด้านหลังนะครับ ประมาณนี้แล้วก็แบงค์ต่อมาก็คือแบงค์ 5,000 กีบนะครับผมที่ผมมีนะครับอาจจะเก่าไปนิดนึงนะครับผม 5,000 กีบนี่ก็ นี่แบงค์ต่อมาขยับขึ้นมาก็คือแบงค์ 10,000 นะครับหรือว่าอ่านว่า 10,000 กีบนะครับผม 10,000 กีบนะแบงค์ 10,000 กีบนะครับผม ประมาณนี้ แล้วก็แบงค์ต่อมานะครับขยับขึ้นเป็นแบงค์ 50,000 กีบนะครับผมที่เรามีอยู่นะครับแบงค์ 50,000 กีบนะครับผม ก็มีนี่ประมาณนี้นะครับ นี่ด้านหลังของแบงค์ 50,000 กีบนะครับ โอเคแล้วก็ แบงค์ลืมแบงค์ 20,000 กีบไปนะครับผมในแบงค์ 20,000 กีบนะครับ แบงค์ 20,000 กีบ นะครับผมโอเคมันจะมีแบงค์แสนอีกนะครับแบงค์แสนกีบโอเคท่านผู้ชมแบงค์แสนเรามีอยู่นะครับผมนี่คือเป็นแบงค์แสนนะครับแบงค์แสนหรือว่า100 พันกีบนะครับอ่านอย่างนี้ไหม พันแสนกีบ100,000 กีบนะครับผมไม่ได้อ่าน100 แสนกีบนะอ่านว่า100,000 กีบนะครับผมนี่100,000 กีบด้านหน้าแล้วก็ด้านหลังนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับซึ่งถ้าหากเรามาคิดดูนะครับในวันที่ผมมาเที่ยวสปป.ลาวนะครับวันที่ 13 กรกฎาคม 65 ก็จะเป็นว่าเอาตัวเลขอย่างเงี้ยถ้า 1,000 เนี่ยก็คูณ2นะครับคูณ2ก็อยู่ที่ 1,000 กีบก็ประมาณอยู่ที่2 บาทนะครับแล้วก็ 5,000 ก็ประมาณ10 บาทคูณ2เอา5คูณ2ก็เป็น10นะฮะ10,000 10,000 กีบนะครับ 10,000 ก็เป็นอยู่ที่10คูณ2ก็ประมาณ20 บาทนะครับแล้วก็ถ้า 50,000 กีบนะครับ 50,000 กีบก็จะเป็นอยู่ที่5 2 10 ประมาณ100นะครับผม 50,000 กีบเท่ากับอยู่ที่ประมาณ100นะครับโดยประมาณคือแบบว่าคูณ2แต่ต้องบวกไปอีกนิดนะครับอย่าง50คูณ2ก็คือ100ก็ต้องบวกอีกประมาณ100กว่าๆนะครับผมไม่ใช่ลดลงนะเพราะว่าราคาเงินแพงขึ้นนะครับผมเงินไทยก็ถูกลงเราก็แลกได้ถูกลงนะครับผม ถ้า 100,000 ก็ คูณ 2 เข้าไปนะครับ ถ้า 100,000 ก็คือนะครับ เอา 100 คูณ 2 แต่ว่าบวกไปอีกนี่ก็ประมาณ 200 กว่านิดๆนะครับผม 220 230 ประมาณ 25 เนาะ 225 โดยประมาณนะครับผม ก็จะประมาณนี้
ท่านผู้ชมครับ จะมีอีกแบงค์หนึ่งก็คือแบงค์ 2,000 นะครับผม นี่เป็นด้านหน้าของแบงค์ 2,000 แล้วก็นี่ก็เขียนว่า 2,000 กีบนะครับ ก็เอาตัวเลข 2 นะครับผม ตัดศูนย์ออก 3 ตัว แล้วก็เอาเลข 2 คูณ 2.25 โดยประมาณนะครับ ถ้าเรทอยู่ที่ 450 กีบต่อ 1 บาทนะครับ ก็เอาตัวเลข 2 คูณ 2.5 ก็ประมาณที่ 4-5 บาทโดยประมาณนะครับผม
ใครมาเที่ยวก็ใช้จ่ายกันประมาณนี้นะครับผม ก็เลือกใช้จ่ายกันตามสะดวกนะครับผม โอเคท่านผู้ชมประมาณนี้สำหรับแบงค์ที่จะมารีวิวกันนะครับผม ก็อันนี้นะครับผม ผมแลกที่ธนาคารนะครับผม ธนาคารพงสวรรค์นะครับ เหมือนที่สนามบินเรทจะดีกว่าที่ตู้นะครับผม อันนี้ที่ผมมาวันที่ผมมานะ แต่ว่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมจะไปถามที่ร้านในตัวหลวงพระบางก่อนว่าจะได้เรทที่เท่าไหร่นะครับผมในวันนี้นะครับ โอเค ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ช่องใหม่สงกรานต์ Mainy Channel ด้วยครับผม ท่านจะไม่พลาดข่าวสารดีๆ สิ่งดีๆ วิธีการต่างๆ ที่เป็นประโยชน์จากช่องใหม่สงกรานต์ครับ สวัสดีครับ